สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ ก็มาแล้วค่ะ แม่เพชรมาแล้ว ถึงเวลาแล้ว ได้เวลาแล้วบอกพ่อ
มาเล็กเราดิ ลากับพี่ซื้อเป็น
ย้ายแล้วนะคะ ย้ายละ
น้ำมานี่กัน
คุยกัน
อยู่นี่แหละที่อยู่นี่แหละที่อยู่นี่แหละ
ละ
ไปบ้านพาไปบ้าน ไปหาพี่ฟุกอยู่บ้าน เข้าใจบ่
แม่ ขับรถออฟฟิศตาม
ไปยินบ่สิพาไปบ้าน
อย่าปลาด้วย
หาคุณ ฟุก
พี่นง
ไป ไปบ้าน
ไปนำครับ พ่อลุนกำลังไปพาพี่นกมานะคะ ไปกันสามเชือก แม่ชายอยู่นี่
ไปเนี่ยนี่โล่งๆไปเลย
ลัดไปเลยก็ได้ลัดไปเลยก็ได้
ครับ ไป
เด้อยายตา น้องแก้วสิกลับเฮือนเด้อน้องแก้ว เว้าง่าย หูความ บ่ห้องเด้อ ไอ้นี่เหรอพ่อตามถนน
ไปเนี่ยไปลัดไปเลย
เต็มบ้านนี่ลงไปซื้อน้ำปลานี่ รถในบ้านนี่
อุ้ย
ไปไปไป
ว้าวนี่เนาะ
อย่าไปทุบที่บ้าน
ไปค่ะมีน้านาอาอาควานเดินตาม หลายท่านเลย
บอกว่าเราแยกเรื่อยนะเราออกทางกันเรื่อยมัน
เดี๋ยวมิ้นก็จะทำหน้าที่มาคอยดูแลแม่ฉายนะคะ ช่วงพักเที่ยง มีเวลาว่างๆก็เดี๋ยวจะแวะมาดูช้างตัวเอง เรื่อยๆ แยกแล้วนะคะ พี่ๆขาน้องแก้วกำลังเดินทาง กลับบ้านนะคะ
เก่งไหมลูก เก่งไหม
เก่งค่ะเก่ง
บ้านเขาลุน
แม่ร้องละแม่ฉายร้องละ
เต็งบะตัวนู้นด้วยกับพระไอ้ตัวนี้มันยัง
จะได้สบายดีวะนะบุญ เอายังวะยังวะ
ไม่รู้เรื่อง เดินสายหัวไปมาไปมา ต้องมีความสุขเนาะแก้วเนาะ แม่ร้องตัวเองไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องแม่ร้องตัวเองไม่สน
โอ้ถึงบ้าน
โอเคโอเคโอเคพี่ป้อมบอกว่าอย่าพูดถึงบ้านก่อน
ไปถึงบ้านก่อนแม่มันก่อนรู้เรื่อง ครับนะครับไง ไปนะ
เอาแก้วมาไปกับพี่เด้อมา
ยังบ่ทันรู้สึก
ยังบ่ทันรู้สึก
บ่ทันรู้สึก เอ้ยตาเอ้ยไปหอนเงินก่อนเด้อไปห้อง
แม่นครับยายตาเอ้ยไปหอนเฮือนหอซ่านก่อนเด้อคอยห้องคอยไห้ ตอนนี้อยู่ในความสงบนะคะพี่ๆค่ะทุกคนเตรียมกันว่าเราจะไม่พูด
เหยียบยัง ก้อนหินก้อนหิน
<laughs> เป็นคุณชายขาอ่อนน่ะ พี่นพอ่ะจะประมาณนี้เลยเป็นคุณชายขาอ่อน
พระเออตูมิหนึ่ง
ไม่ได้เดินเร็วนะนี่เดินธรรมดาธรรมดายังเดินสะดุดความหล่อแล้วพี่นพ แก้วมา แก้วมานี่มาแล้วมา อาแก้วเอ้ย เว้ยเว้ยเว้ยสิเลนก็ไผสิเลนก็ไผ อาแก้วเอ้ย แก้วเอ้ยแก้วไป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  อาแก้วมา อาน้องแก้วเอ้ย น้องแก้วเอ้ยน้องแก้ว น้องแก้วเอ้ย มาแล้วปะไปเล่นไปเล่น
นี่มา หอดอีกขาดข้อขาดพ่วง ขาดพ่วงตกใจหมดหรอ เลยกินเลยกะตรงนั้น
ไปเล่นกันไปเล่นกัน
ไปแสดงกันไปแสดงกัน
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันไปเร็วไปเที่ยวกัน อาแก้วเอ้ย แก้วเอ้ยแก้ว ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน ไปเร็วไปไปเร็วไปไปไปเอาไปเร็ว ไปเร็วไป อาแก้วเอ้ย
แยกกัน ที่นา สัญญามาได้
แก้วเอ้ย อาก่อนแก้วเอ้ย
ว่าคือเก่งแต่ว่าน้ำนาย
ป้าเพชรเดินช้าใช่ไหมเดินเร็วๆเลยเนาะ อาแก้วเอ้ยมาเร็วมา ไปเร็วปะไปเร็วปะ
ว่านี้เอ็นออนว่าเลย ยางขาสะดุดปึ๊ด
อาแก้วมา
นายเอาสูอีกเส้นหนึ่งใส่ขาไปเลย ครับ สูเมมันอ่ะใส่ขาไป
ขาลูกมันนะ
เออ
เขาผูกก็พวกมัน
ฮะ
แม่แหละครับ
ผูกเมมันก่อน
มัดแม่แหละ
เพราะว่าผมต้องเอาตัวนี้ไปเก็บ ตัวนี้อยู่ไกลงานบ่ได้นะ
ต้องผูกโซล่าก่อนนะ
ผูกโซล่าผูก
แม่ก่อนแล้วเนาะ มัดแม่แล้วก็มัดลูก ที่รถพ่วง
อ่ะแก้วมา
อันดึงเด็กแม่มัน
อ่ะเร็วเร็วเร็ว อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ได้แม่คือคุณไม่แล้ว แม่เลี้ยงแม่เลี้ยง
แม่เลี้ยง
อ่ะเร็วเร็วเร็วมาแก้วเร็วเร็ว ไปเที่ยวกันเร็ว อ่ะแก้วมามาแก้วมา อ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ะเร็วเร็วเร็ว
ตัวนี้นะมัน
ตามัน มันเป็นมิตรหน่อย
โอ้ยจกเต้
นายยางไปนำกองดินนาย นี่ยางนะขอบตา
มันไปทางเลย
ทางเลย
ไปนำทางเลยเมียบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวโดน
มันไปแวะเขา
ไปนำทางเงินเจ้าเลยก็ได้ ไปนาเงินหนักห้องเงินเลย
ลงไปเย็บไปเย็บนี่นะ
ฮะ
ลงไปเย็บไปเย็บ
เออเงินไปลี
อ่ะแก้วมามาแก้วมา
ดันดัน
อ่ะแก้วมา
ได้ใกล้เขาได้เขาง่ายกว่าแก
ทางพี่เลยทางบ้านเจ้าเลย
เอามองไหนมันง่ายนะ
อ่ะแก้วมามาแก้วมา อ่ะแก้วเอ้ย
เป็นกู
อ่ะแก้วเอ้ยมามามา อ่ะเร็วมา อ่ะเร็วมาไปเล่นกันไปเล่นกัน
ลื่นลื่นกัดเออนี่นะ
อ่ะแก้วมา
โอ้โหอุดหมอจะกินอุด
นี่เธอกันนะคือลุกบ้านเธอ ดัน
ไปทางไหนพ่อ
ไปทางบ้านบ้านพี่หอมเนี่ยเหรอลูก
โอเคค่ะ ไปแล้วเว้ยเว้ยเว้ยยางน้ำเลยเว้ยโอ้ยโอ้ยยางน้ำป่าเลยเว้ยโอ้ยเบียดพี่มินละโอ้ยโอ้ย โอ้ยยางวัวท่านเหรอ ยางน้ำวัวท่านเหรอ มามามา ป่าเร็วป่ะป่าเร็วป่ะป่าเร็วป่ะเร็วป่ะเร็วป่ะป่ะเร็วป่ะ ไปเร็วปะเอาไปเร็วปะเอาไปเร็วไปเร็วไปเร็วปะ
ได้ป่ะ มาเยี่ยม
เอาเร็วปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินไม่ทันแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเดินไม่ทันแล้วโอ้ยโอ้ย
อย่าเว้า
เดี๋ยวเอา
อย่าเว้าอย่าเว้า
อยู่หอเทียนพักกันว่าดิ
<laughs>
ป้อมหลักกระดิกสร้างเร็วๆเลย
เอาไปเร็วปะเอาไปเร็วปะเอาแก้วมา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 เอาแก้วมา เอามาเร็วมาเอามาเร็วมามาเร็วมาเร็วมาเร็วมา
สวัสดีครับสวัสดีครับมาแต่ไร มาแต่ร้านไร
ดังเฮ้
เดี๋ยวนี้สวัสดีของลูกของหลานได้เห็นลูกเห็นหลานสวัสดีเร็ว
สวัสดีเบิด สวัสดีเบิด
เอาลุงนี้เดี๋ยวนี้สวัสดีของลูกคนใดเดี๋ยวนี้
มาเร็วมา
มาดูเจดาโดยตรงไหน
พอดีพอดีจ้าจ้า
พอลีซอยพอรุ่นก่อน
อย่าปากอย่าปาก
พ่อสิย่างว่าได้ไหนกีฬาจะปาก อันลูกเคยก็บ่ให้พ่อเฒ่าขี่รถมา นี่รถคันมาแย่บอกตัวให้พ่อเฒ่าย่างเอาไปเลยแหละ
แง่
แล้ว
แง่แง่ก็
<laughs>
เดินจนเหนื่อยแล้วยังไม่ถึงมุก
อ่ะเร็วไป อ่ะเร็วอ่ะ อ่ะแก้วมา
เขานึกว่าแต่แม่เขายางน้ำดาบเลย
<laughs> อย่าเว้า
เออยังหลงยังหลง
อ่ะแก้วมา ไปไป
แม่เนาะเขาว่ากันมันก็ม่วนไปไหน
สร้างแข็งแรงน้ำเนาะ สร้างแข็งแรงสร้างบ่ป่วยบ่เป็นไหน
ก็มาไปขายปลาบ่ได้ย่างเป็นที่ เรื่อยๆ จักรยานแล้ว
ไปนั่งขายอยู่บ้านนานๆเลย
ทีมแล้ว
แก้ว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 ไปเว้น
เออไปไป
เร็วมาเร็ว
แล้วยังกินกันเลยแล้วสักพักนอนไปได้แย่งเลย
มาเร็วมา มาเร็ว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 
ต่างภาพไปเลย
ศาสตร์บอกขึ้นรถไถนาไปแล้วก็ขี่ไปหาเที่ยวหาผู้เราก็บ่มี
หนูจะกลับไปนอนแล้วเนาะ
มือหลังมาบ่เอาแล้วเด็กนี่มึงต้องยางเป็นหมู่กูได้แม่ว่ามึงเป็นหมู่เหงา
ง่วงนอนแล้วหนูจะกลับไปนอนแล้ว
ตัวเดียวแล้ว เออเนาะ
แรกๆก็ดีอยู่ไปต้องกันอยู่ บ่ ตอนยังมาสอบตื่นสอบกันมากันว่าแรกๆก็ไปต้องกันอยู่ตอนมาแดดฮ้อนนี้ตั้งไว้นี่มันยังเข้าไป
มันฮอดโชคชัยเนาะ
มาเร็ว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 
บ้านเด้อ โอ้คิดว่าเอาสร้างขึ้นรถแล้วรถไถนาไปหมดแล้ววันนี้
แก้วมา มาเร็ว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 
เอาแลนขึ้นรถหมดเจ้าไปเฮือนคนเดียวเด้อบ่ห่วยหัวคอยขับจากโชคชัยแล้วต้องมาหน ตอนจากโชคชัย4 โมงแลง ฮอดด่าน มาหมดน้ำมันอยู่ไอ้บ้านมึงนิ่งอยู่นะ ที่หาหมดน้ำมัน แม่นโต้มาไอ้ประสานประสอนลงเอาน้ำมันไปให้ ขับมาฮอดบ้าน 8 โมงอยู่ไอ้ป่าน
เร็วเร็วเร็ว
ลงขับลงจากรถไถแม่งยางขี่เลยนี่
มาเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
นอนนอน 2-3 เดือนมันกระแทกเนาะ นี่ผมใส่สายพานบ่แม่นสายพานเดียวนำบัดนี้สายพานกูตอนนี้เอาไฟไปกับพี่สร้างแล้วติดไว้ทางดากรถไถรถเฉลือเนาะ โอ้กดพลังมาไปช่วงนี้เข้าไปแล้วรถไถไป เวลากลับบ้านมึงบอกขึ้นรถกูบ่คน มันแม่นแล้วขึ้นรถ
มาเร็วเร็วเร็ว
10 ล้อมาเลยเนาะ
ง่วงนอนแล้วแก้วง่วงนอนแล้ว
ขันกลางเว้นกันยัง
ไปรถคือไปได้กับบ่ปันไดนำจี
ขันกลางเว้นยังว่าเห็นเพื่อนคนในนี่กันขึ้นหนก
ไปรถกับบ่ปันไดนำ
แมนไฟรถไถกับพวกมันนั่นโอ้กันขึ้นทุกมือก็ส้นใต้รถหลายเลย เห็นบอกว่านี่รถไหนเนาะ รถรู้แต่มันปันบ่คือมือแมนคือมือไร
ไป น้องแก้วง่วงนอนแล้ว
ต่อรถไถไปเลย ไปเลยแมน เวลาไฟมันมวนแล้วลัดดับมีแต่คนดับมันเฮือนบนลูกหมอกั้นรถวน เอาสร้างขึ้นรถแล้วสร้างขึ้นเขาไปจับเลย
มันไม่รู้ใครจะ
เดี๋ยวนี้มัน
เก้า
แม่
สวัสดีครับ ตาสวัสดีครับจ้าสวัสดีครับ โอ้ไปเฮ้ยบ้านไปเต้า ครับครับ
ไป
ครับ หมอกันเลย อย่าไปจมบ่ต้องฟัง
มันมาทำห้องที่ละอาใช่กัน เขาไม่ได้ใช่กันแล้วมันยากเลย เขาไม่ได้เยี่ยมใช่กัน
ไปหอดเฮือนแล้วมันสิ
ให้มันแล้วคนไปเออ
บอกมันแนมหาแม่ไม่เห็นมันเอาเลย
นี่แม่ซื้อ นี่แม่ซื้อย่างกับแม่ซื้อนี่
มันว่าแต่แม่ใช้ น้อยแม่ใช้แห้งเอาแม่เพชรแห้งตั้งเรา
มันฉลาดมันเอามือ ว่าให้ไปโอ้แน่นอน จะได้มีหลักติดต่อได้ด้วย
<laughs> พี่ต้อมแม่เพชรเหรอเลยเหรอพี่ปอง
ใครอยากให้ซอยแบบนี้
แม่เพชรรู้งาน
จะได้มีหลักบอกเลยเด้อ
ครับ บ่หากินดอกซอยเหลือซอยพี่ซอยน้องนายนุ้ยไปนายนุ้ยไปไหน นุ้ย อ๋อใต้กระตุกเดียวตาก็เด้อ
ภาษาไทยกดหนึ่ง ภาษาไทยกดหนึ่ง
เดี๋ยว
แหมเจ้ามาหับสั่งก่อนสั่งของเฮือนเจ้ามาหับก่อน
เป็บดักเลยแม่นำหน้า
ไปอยู่ข้างหน้าเฮือนไปเอากล้วยเอาอ้อยป้อนสั่งก่อน
ยังนั้นรถเข็นคือเอาออก
โอ้ยเดินนี่ไปเลย
ไปเร็วไป
ไปป้อนสั่งก่อนจังค่อย
มามามา อาคนเก่ง อาแก่เอ้ยไปเร็วไปไปไปเร็ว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 
ลงแล้ว ไม่ได้เลยนะลุง เอ็ดยังมาถือ รถไปพี่รถไปพี่รถจับไปที่อื่น
ไปเร็ว มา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 ไปไปไป อาแก้วมามามาแก้วมา
มาถึงเงื่อนมันเอาเลย
อาแก้วมา โอ้ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วไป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  ไปไปไปเออน้องถึงบ้านแล้วน้องถึงบ้านแล้วน้องถึงบ้านแล้ว น้องถึงบ้านแล้ว
ไหนป้อมต้นไหนป้อม
ไว้
ป้อมเอาต้นไหนป้อม
ดึงโซ่ไปผูกตะหม้อหนึ่งดึงโซ่ไปผูกตะหม้อ
อ๋อถึงบ้านแล้วน้องมาถึงบ้านแล้ว เก่งละเก่ง เก่งเก่งละเก่ง
ตอนเอาไปมัดทำบุญเอาไปมัดใกล้ๆมันเออ
มัดตัวนั้นเลยมัดตัว มัดตัวหมุน
วาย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 หอดแล้วหอดแล้วหอดแล้ว
หอดแล้วหอดแล้ว เก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่งแล้วไลฟ์สดหรือถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปค่ะ เก่งแล้วล่ะเก่งแล้ว
อยู่ใส่วะ
น้องแก้วเก่งแล้ว
เลื่อน
เพชรเพชร
เพราะว่ามันจุ่มได้ยังไงเนาะ โอ้แม่มันบ่
เพชรนะเพชร
เขาอีกไหนเขาอีกเขาอีกเขาอีก
เบิ่งดักเลยลุง
อันนี้เกลียดยังคบปากบอกกินกล้วย
จะมาเขาก็น่วมของไทยคือตัวสูเขาอีกนะ
มาสูตรไหนคบปากอะไรบอกกินกล้วย
ป้อมอยู่ตู้ ไปโอ้ยไปนู่นป้อม ซับขลังอ่ะ ซับขลัง
กำลังแล้วกำลังแล้วลูก มาเลยลงเลย
เออหมุนได้อยู่บ่หมุนมันมีตัวหมุนอยู่ มันมีตัวหมุนอยู่
นี่น่ะเขาก็รักมันสิบ่หมุน บ่หมุนก็สร้างมันโซมัน
เครียดให้ร้านเหรอวะ
เดี๋ยวจะแกได้อยู่
ถึงบ้านแล้วน้องแก้วมาถึงบ้านแล้ว ก็ มาถึงบ้านแล้วนะคะน้องแก้วมาถึงบ้านแล้ว
ตะกี้คบปากไว้บอกกิน
เพิ่นเครียดให้หลานสาวเพิ่น เพชรมันเครียดให้หลานสาวมัน
ปัญญานี่เอาเป็นหวีไหม
เพราะว่านั่นเพิ่นเครียดให้หลานสาวเพิ่นเพิ่นคบปากคบข้างไว้
เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ พอบ้างเลยพอบ้างแล้วนะเบา
มีไหมมีไหม
ถึงบ้านแล้วเอาพ่อ
เอาลูก
เป็นยังไงพ่อ
สวัสดีครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ต้องขอลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าเมียนเขา